สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองเรื่องเซลล์พืชค่ะ
มีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. เด็กหญิงบุญญาพรแทนนา 2. เด็กหญิงกชกรพือหิวเขา
3. เด็กหญิงขวัญนภาชำพลกลางค่ะ
4. เด็กชายศักรินทร์ เทียบสาครับ
5. เด็กชายภัทรนันท์ ประสาโพ
6. เด็กชายสุวกิจ สุดอ่อน
และ 7 เด็กชายกฤษฎากรเทียมทนงค่ะ
วัตถุประสงค์มีดังนี้ค่ะ เพื่อศึกษาเซลล์ของว่านกาบหอย และทดลองดูองค์ประกอบของเซลล์คลุมในว่านกาบหอยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ
1. ว่านกาบหอย 2. น้ำ 3. ใบมีด 4. ปากคีบ 5. แผ่นสไลด์และกระจกปิดสไลด์ 6. หลอดหยด 7. บีกเกอร์ 8. จานเพาะเชื้อ 9. กล้องจุลทรรศน์ค่ะ
ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ค่ะ 1. ล้างว่านกาบหอยให้สะอาด 2. ใส่น้ำลงในบีกเกอร์ปริมาณ 150 ml ถึง 200 ml ค่ะ
3. ใช้ใบมีดเฉือนหลังใบว่านกาบหอย แล้วใส่ในจานเพาะเชื้อ และตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมให้สวยงาม นำน้ำใส่หลอดหยดแล้วหยดลงบนแผ่นสไลด์ประมาณ 1-2 หยด แล้วนำว่านกาบหอยที่เราตัดมาวางบนแผ่นสไลด์
5. แล้วนำแผ่นกระจกปิดสไลด์มาปิด พยายามอย่าให้มีฟองอากาศอยู่ข้างในค่ะ
6. นำไปส่องที่กล้องจุลทรรศน์และบันทึกผล ผลการทดลองมีดังนี้ครับ
สิ่งที่พบมีดังนี้ค่ะ 1. ปากใบ 2. รูปากใบ 3. ผนังเซลล์ 4. เยื่อหุ้มเซลล์ และ 5. เซลล์พื้นค่ะ
สรุปผลการทดลองมีดังนี้ครับ หน้าที่ของเซลล์คลุม 1. บริเวณในการคายน้ำ 2. บริเวณการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ